ตอนนี้เราอยู่ที่ ประเทศจีนนะครับ อยู่ที่มณฑล กวางตุ้ง แล้วก็ ติดกับมณฑลคะน้า อันนี้พาหมวยมา เดินเล่นที่ตลาด หมวยแก้ม
พิธีการของไทยนี่แหละที่เคยเจอ
หมวย อายใคร
เดี๋ยวมันโทรมาแล้วหนิงก็บอกว่าก๊อฟมึงมาฟัง
อายทำไมเราไม่ได้เดินแก้ผ้า
ต้องมานั่งฟังแล้วคุยกันใหม่นะหนิงมันไม่ใช่มันเคยละเอียดแล้วนะ มันต้องถามจะกลับไหม
ไม้ละ5 บาทหมูปิ้ง
เอาแค่นี้ก่อน อธิบายให้มันที่รายการ
โลกงจ้างจิงยิวจินเหยียนเชางอกอแหมงเกียว อ่างเปา กระเพาะปลาตลาดจีน ตอนนี้ โควิดก็เริ่มซาแล้วเราก็สามารถเดินทางผ่านเข้ามาที่ ประเทศจีนได้แล้วนะครับ
กับพวกที่เขาอยากเดินดูห้างพวกเนี้ย ไม่เนี่ยเพิ่งจอด
บ้านข่อยมีลูกมักตังโม มักส้มโอมากม่วงมากมี ข้าวหลามครับข้าวหลาม
ฮาหมกครับ
นี่อะไรครับ
ห่อหมกปลาช่อนครับเฮีย
อ๋อหมูปลาช่อน
หัวพุงปลาช่อนเนื้อปลาช่อน
โอ้
จ้า
เดี๋ยวขากลับ ซื้อไปกิน ที่บ้านซะหน่อย อ้าวเฮ้ย หลงแล้ว อาตีเปาไหน อาตีอาหมวย กิ่งอะไรลี นั่งไงนั่งรถไหมนั่งรถไหม ไหนฮะ ให้เช่าเหรอ
แม่ไม่ยอม
ใครไม่ยอม
แม่ไม่ยอมนั่นหลิงเล่าให้แม่ฟังแล้วแม่บอกมันจะบ้าป่ะมึงทำพิธีการอย่างเงี้ยคือไปทางเหนือหมดแล้วเนี่ยไม่ใช่พิธีการบ้านกูแม่ว่าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เหรอพี่ก็มาบ้านพี่ก็ไม่ทำอย่างนี้หรอก
เขาก็เลยบอกว่านั่นหลิงบอกว่ามันบอกอธิบาย
ห้อยเจาะ ปูหมู มีห้อยเจาะด้วย นี่อันนี้ไหมอ่างเปาอันนี้ไหม
ต้องสั่งอ่ะ ไม่เอาไม่เอา
ฮะ โอ้ยอันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน ห้อยเจาะ
ถึงจะซื้อของเลยขาหมูมันโถ
ห้อยเจาะ
ข้างล่างค่ะ
เอาเฮ้ยเราแวะลงเตรียมก่อนไหมเนี่ย
กินอะไรในโรงเรียนเขาขายอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเปล่า
กินไหมล่ะกินชาป่ะ
ชาอะไรอ่ะ
เขาขายชาข้างในข้างหน้าน่ะเครื่องดื่มน่ะมีชา มีกาแฟดำมีชานม
เราต้อง เราถือแก้วกินใช่ไหมหรือว่านั่งกิน
ก็นั่งข้างในอ่ะแล้วนั่งแบบรอทำพิธีหน่อยแล้วก็ออก
เราอยากเดินเดี๋ยวกลับมากินดีกว่า
ฉันสอง
หาชุดกี่เพ้าให้แก้มนั่งใส่ก่อน นี่ไงครับนี่พริกย่างพริกย่าง
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ๋อนี่พริกย่างพริกย่าง
สอบถามได้ครับ
เจอแล้วพริกย่าง
ไส้เป็นเนื้อปลาอินทรีผสมไก่ครับ3
สามชิ้น
ชิ้น 50
เนื้อปลาอินทรีผสมไก่ไส้พริก วันนี้พริกเผ็ดไหมครับ
พอ ไม่เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราลองดูแล้วไม่เท่าไหร่ไม่โดนครับ
เออ อ่างเปาลองกิน
ไส้เป็นเนื้อปลาอินทรีผสมไก่ครับ
เอาป่ะสามชิ้น 50
เอากี่ชิ้น
ก็50 บาทนะสามชิ้นลง
ลองกินเดินไปแล้วเดี๋ยวขากลับค่อยซื้อกลับบ้านไปฝาก
ฝากแย้มเหรอ
ครับ
เออ
อืม
มันนี่คือก็คือพริกหยวกนะครับแล้วก็เขาเอาไส้มันออก แล้วก็ใส่เนื้อปลาอินทรีเข้าไป
มันมีไปที่ผสมเนื้อ
ผสมก
ปลาอินทรีผสมกันครับไก่
ับไก่เข้าไป เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะครับ อ่างเปากินไหมเนี่ย กินบอกินบอ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองรีวิวไอ้เจ้าพริกย่าง นี่ครับ
เดี๋ยวของดีมาฝากหน่อยนะ
อืม ก็อร่อยอยู่นะ มีรสเผ็ดนิดๆแล้วก็หอมอะหอมเหมือนหอมพริกย่างแหละ แล้วข้างใน เหมือนเราเคี้ยว เนื้อปลาบด อร่อยดีครับ
นั่งนี่ไหม
อืม
นี่
ท่านใดมีจิตศรัทธา
ฮะ
จะกราบไหว้สิ่งศักดิ์
ลงเตรียม
ซาลาเปามันโถ เอาเปากินมันโถไหม กล้ามาชิมดิ
ไปเชิญกินได้ไงหรอก
ฮะ เดินได้
แม่ฟังอยู่
ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ ตลาดก็ใหญ่เหมือนกันนะเดินเดินเดิน ยาวเหมือนกัน
เอา
น่าจะ ไหน
เพราะอยากได้กี่เผามากกว่า
อืม
กี่เผาแบบคนเนี้ย
หืม ไม่เห็นมีที่ให้เช่าใส่เลย
ไม่ชอบอะไรชอบอยาก อ๋อเหรอ
จิก
โกยำเย็นเอาเปล่าเอาเปล่าปลาท่องโกเปล่า
น้ำ
เอาไหมเอาไหม เอาเปล่า
ปลาท่องโก
เอาตัวใหญ่
ทำไมไม่ให้ลูกกินไข่นกกระทาวะ
ๆแม่เห็นว่ามันยาวอย่างเงี้ยเลยอยากลอง
มีแต่แป้ง ปลาท่องโก แก้มไปตักน้ำไป ตักน้ำให้พ่อกินหน่อยไหมหิวน้ำไหม
เข้าไปตักอยู่
คือดูข้างในไม่มีอะไรอ่ะ
โอ้โหบ่อน้ำลึกมากเลยฮัลโหล เขาไม่ได้ให้เช่าเขาขาย
ก็ลองถามดูก่อนว่าชุดเท่าไหร่อยากได้ด้วย
เออถามดิ ก้าวถ่ายรูปให้พี่หน่อยพี่จะถ่ายพี่จะล
ตักน้ำเหรอ
งบ่อน้ำ
ไปไหม เอาพี่ก้า
ร้านอ่ะ
บ้าจางบ้าจางไล่เหลียว
รายการอะไรอ่ะ
มีปึงหลายกระบอก
ไล่เหลียวแล้วหอจ้า เชิญเลยครับเชิญเลยจ้ามีกรอบมันโถบ้าจางลูกเชิญเลยจ้า
รุ่นเก่าเลย
เอาอะไรดีครับเชิญเลยจ้า
ทองทิพย์ ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
เชิญเลยครับมีกรอบมันโถบ้าจางจ้า
นี่เนี่ยที่บอกตอนหนึ่งจำได้ป่ะเนี่ย มีตาอู่ตาอะไรหมดเลยอ่ะ
มีกรอบมันโถบ้าจางเชิญจ้า
แล้วนี่สนใจไหมล่ะ
ผมไม่เอาครับ
ไล่เหลียวไล่เหลียวหอเจ้าหอเจ้าแล้ว เอาเลยครับลูกค้าเชิญเลยจ้ามีกรอบมันโถบ้าจางจ้า รถได้นะครับ
นี่ครับจันทร์
หอเจ้าไล่เหลียวอ่ะมาแล้วมาแล้ว
จันทร์นี่มีต้นทองแล้วก็มา ทองทิพย์
เชิญเลยครับเชิญเลยจ้ามีกรอบมันโถบ้าจางลูก
แต่หมายถึงที่เหมือนที่จันทร์
เดินเข้าชมข้างในได้นะครับ
ชมได้เฮียเข้าไปเลยชมเลยของกลับไปถ่าย
ครับครับครับ
ขอเข้าตรงนี้หน่อย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับมีกรอบมันโถบ้าจางจ้า
เออเดี๋ยวมันก็เดินกลับมา โอ้ของเก่าโบราณทั้งนั้นเลยนะครับนี่ทีวี
อะไรดีครับเชิญเลยจ้ามีกรอบมันโถบ้าจางครับลูกค้าเชิญเลยจ้า อะไรครับเชิญเลยจ้าชมได้นะของเก่าต้องนะบอกเรา
เข้าไปเลยเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวลูกหันมาไม่เจอ
หายเหรอ
เดินไปข้างหน้าแล้ว
ระวังนะ
สองคน
มาไกลระวังเด็กนะเดี๋ยวมันลง ไล่เหลียวไล่เหลียวหอเจ้า หอเจ้าไล่เหลียวไล่เหลียวเชิญเลยครับมีกรอบมันโถบ้าจางจ้า มาแล้วไล่เหลียวไล่เหลียวเชิญจ้า
ของเก่าโบราณนะครับอันนี้เป็น
ครับมีกรอบมันโถบ้าจางจ้า
ไอ้ที่ใส่น้ำแข็งไง ม้าใส่น้ำแข็ง
มีกรอบมันโถบ้าจางจ้า
แล้วก็มีกบใส่ไม้ มีกบใส่ไม้ นี่ปิ๊บใส่ลูกอมฮอนสมัยก่อนนะเนี่ยดูดิ
ไม่มีนะ
เฮียเขาบอกว่าของเก่าถ้าชอบตรงไหนบอก
ปิ๊บ อ๋อขายใช่ไหม
เขาขายด้วยของเก่าเนี่ย
อ๋อ เป่าบุ้งจิ้งอ่ะอันนี้เป่าบุ้งจิ้งนี่คือ
โอ้ นี่ไง
ผงซักฟอกนะครับ
เต็ม
โอ้อันนี้คือโม่หินโม่แป้ง
โอ้ไม่ต้องอยากมันเขย่าไม่เอา
โม่หินโม่แป้ง ของจริงโบราณทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม ของโบราณของโบราณอันนี้เป็นองค์นะฮะ
นี่โทรศัพท์สมัยก่อนเป็นแบบนี้
ส่วนอันนี้เป็น กระปุกออมสินที่ธนาคารออมสินเขาแจกให้กับเด็กๆที่ต้องวังเด็กนะ และอันนี้ก็คือเครื่องฉายหนัง กลางแปลงสมัยโบราณเก่าๆนะฮะ มีโทรศัพท์โมโตโรล่ารุ่งกาดกหมูวางอยู่ตรงนี้ด้วยนะของเก่าๆทั้งนั้นเลย เหล็กๆรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมก็ มาถ่ายทำให้ดูไว้ ให้เหล็กๆได้รู้กันนะคะ ส่วนอันนี้คือปืนแก๊กไง ต้องเหล็กๆผมเขาจะเอาแก๊กใส่ตรงนี้แก๊ป แผงๆกลมๆยิง เอายางลักตรงนี้แล้วก็ยิง ชนแตกตั้มมา ปืนแก๊ปครับปืนแก๊ป สวยงามมากนะ สวัสดีครับตรงนี้เราพาคุณผู้ชมมาดู บ้านหลังหนึ่งซึ่งเขาเก็บของโบราณไว้เยอะแยะเลยนะครับ ก็ดู อันนี้เป็นปืนอัดลมของเล่นโบราณนะ นี่ปิ่นโต นี่แก้วเป๊ปซี่นะ สมัยก่อนโลโก้เป๊ปซี่จะเป็นแบบนี้นะ นี่โลโก้เป๊ปซี่ นี่ครับผงซักฟอก เดี๋ยวนี้ยังไม่มีแล้วนะนี่อันนี้ยังมีอยู่เนี่ย เป็นผงซักฟอก
ไม่ค่อยได้ยินเสียง
ส่วนอันนี้ เป็นป้ายโฆษณาขายบุหรี่ของประเทศจีนครับ อะไรฮะกามินอะไรสกัลเล็กไม่รู้จัก อันนี้หมวกคิงโบราณหมวกทหารคอมมิวนิสต์ ส่วนอันนี้เป็นกระป๋องนมกระป๋องนมผง ใช้เลี้ยงเด็ก พอใช้หมดแล้วเขาเอาแก้วนี่มาใช้ ขายโอเลี้ยงสไปซ์โค้กแฟนต้านะ
เบา
โอ้ของโบราณเยอะมากเลย มาดูตรงนี้อันนี้เป็นมีดดาบยาว มีดดาบยาว อันนี้น่าจะเป็นจิงซีฮ่องเต้ อันนี้เป็นเก้าอี้สังหลัก ลังตักผงนะ ฮัลโหล ลุงตู่อยู่ไหม เมื่อไหร่จะออก โทรศัพท์โบราณ ส่วนอันนี้เป็นวิทยุธานินเลย วิทยุธานินของไทยรุ่นโบราณเด็กๆสมัยนี้ไม่รู้จักหรอกนี่เป็น วิทยุของไทยนะ ที่คนไทยผลิต ใครมีเก็บไว้เลยนะ ถ้าใครมีที่บ้านเก็บไว้เลยอย่าขายนะ ของมีค่านะ ของโบราณมีค่า ข้างบนก็จะเป็นโมเดลของซุปเปอร์ฮีโร่ อุลตร้าแมน
กินแล้วรวยกินแล้วรวยกินแล้วรวยได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว
นี่ปิ๊บ อันนี้คือปิ๊บใส่ ผงชูรสอายิโนะโมโตะนะ เมื่อก่อนผงชูรสจะมีอยู่2ยี่ห้อก็คือ ไทยชูรสตาชดาแล้วก็อายิโนโมโตะ แต่เดี๋ยวนี้เรามีหลายยี่ห้อละ นะฮอนเห็นไหมฮอนนะอันนั้นเอาวันติงสมัยก่อนนะ เขาจะเป็นแบบนี้ เป็นกระป๋องแบบนี้
โทรศัพท์อย่าลืมนะเปา
อันนี้เป็นเครื่องฉายหนังโบราณนะฉายหนังกลางแปลงเนี่ย ชุดนี้ น่าจะหลายตังค์เลยมั้งของเก่าโบราณจริงมาก ใครมีก็เก็บไว้นะ ส่วนอันนี้คือไม้ขีดไฟไม้ขีดไฟยี่ห้อต่างๆนะ มีบริษัทเอเชียไม้ขีดไฟมีบริษัทไม้ขีดไฟภาคเหนือ บริษัท ตั้ง อาจกอะไรสักอย่าง บริษัทตังอานะศรีสยามไม้ขีดไฟมีหลายยี่ห้อเหรอ เขาก็ขยันเก็บมาแล้ว ดูดิ สวยงามทั้งนั้นเลย นี่คือแป๊บนะครับ ผมซักฟอกครับ สวยงามครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่อื่นต่อ อันนี้ก็คือเตารีดนะครับเตารีดโบราณ
เชิญเลยจ้า บ้าจ่างกินแล้วรวยกินแล้วรวย กินแล้วรวยกินแล้วรวยบ้าจ่างแล้วหอเจ้า อร่อยครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม บ้าจ่างบ้าจ่างไล่เดียวไล่เดียวอ่ะ
เดี๋ยวเดินกลับมา
เอาอะไรดีครับ
กินน้ำป่ะ
ฮะ
กินน้ำไหม
ซื้อดิ
รับเองไม่ปวดข้างหน้าสิ
อันนี้คือกล้วยปิ้งนะ กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง อันนี้คือการทำขนมปงนะครับ ขนมข้าวปง โดยป้าเอ๋ อันนี้คือข้าวเหนียวเอามาตำใช่ไหมครับ
ข้าวเหนียวนึ่งเอามาตำจ้ะ
อ๋อข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็มาตำแล้วก็ใส่งา
ไม่ค่ะจะเป็นมีไส้ค่ะ
อ๋อจะมีไส้อีกทีนะครับ
งา
นี่
ดำ
อ๋อ
งาดำถั่วงาดำค่ะไองาดำ
งาดำ อ๋อ
งาขาวถั่วงาดำถั่วค่ะ
ครับครับ เอาข้าวเหนียวมาตำตำให้ละเอียดให้เหนียวหนึบเลย แล้วเขาก็จะโรย เขาก็จะโรย
ข้าว
<laughs> เหนียวเหนียว
แล้วเดี๋ยวเขาก็มาใส่ไส้ มันก็เหมือนขนม
ที่
ขนมแดกงาไหม
เนี่ยคล้าย กินป่ะ
อ๋อไม่มีกี่ชิ้น
อืม อืมน่ากิน ก็มาคลุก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 กับงา น่ากินครับน่ากิน โอ้นายท่าน นั่งรถลากอะนายท่าน
ไปค่ะ ไปค่ะ
ฮะ
ไปค่ะ ไปกินก๋วยจั๊บค่ะ
เอาเสร็จแล้วเหรอก๋วยเตี๋ยว ไป
หอยทอดเนี่ย
นานนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงหนัง ซากแง้วรามา พี่มากเจอ ไอ้ผางรอฟอทอ คู่กรรม คนทะลุโลกอาโนชวาร์เซเนเกอร์ นี่หนังจีนประกาศสิทธิ์ ขุนโหด โคตรอำมหิต แผลเก่าครับนวรัตน์ยุคตนันท์สรพงษ์ชาตรี ผู้ใหญ่ลี พาโลกบันเทิง พุ่มพวงดวงจันทร์ ชู นี่หนังตลก เป๋อจอมเปิ่น ไม่ใช่ผีไม่ใช่คน ตัวอะไรวะ สิงห์เจ้าพยัคฆ์ บริษัทโหด ส่วนอันนี้ก็ อะไรวะ พรายดำ อ๋อหน้ากากดำนะครับไม่ใช่หน้ากาก NC นะครับ ส่วนอันนี้คือประตูเข้าโรงหนังนะ แต่น่าจะทำไว้หลอกๆเลย ซื้อตั๋วหน่อยครับ สวยงามมากตรงนี้